แฟนเอ ร้านขายไข่ในบางปรากฏ โปรดกดไลค์ให้หน่อยนะ ผมขายอยู่ตรงปากซอย ร้านน้อยน้อยปากซอยม้าเมือง
ก็อย่างที่เห็นนะมอเตอร์หมุนไปในทางที่
ไข่สดป้ายสีแดงตรง
ผู้ใช้ไม่ต้องการนะฮะอยากจะให้หมุนอีกทางหนึ่งนะครับหลังที่เราเปิดมาดู
ตรงนั้นตรงข้ามซอยวัดใหญ่
ก็จะมีสายเห็นไหมจากมอเตอร์นะมี4เส้นออกมาจากมอเตอร์นะมี4 เส้น
เดินตรงเข้ามาข้างในกันได้เล
นะมันมีเส้นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ย
4เส้นเนี่ยเขาจะมี กด run 1เส้นนะ
ไข่สดร้านเรานั้นเอามาจากฟาร์ม
แล้วก็มีสตาร์ทนะฮะ 4เส้นไหมครับ1 2 3 4 นะ
ตามวันที่ไก่ไข่มาตอนไหน
4 เส้นนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นนี่
ก็ส่ง
อันนี้คือต่อทั่วไปครับต่อทั่วไปมันก็ต่อแบบนี้แหละนะฮะ
มาให้เลย
นะครับส่วนนี้ก็เป็นเบอร์ 3นะ
ไข่เราสดจริง ไข่เราสดจริง
เราจะ มันก็คือเส้นไฟแหละนะครับ
ไข่เราสดจริงจริงจริง
นะ
นะจ๊ะ
ก็นี้ก็เป็น
เรื่องไข่ไก่ไว้ใจแฟน
ตามนี้เห็นไหม ครับ ก็ไล่ดูนะครับก็จะมีเส้นหนึ่งที่จ้ำกัน
ตรวจเช็ค
มี 2 เส้นจ้ำกันนะครับกับอีกเส้นหนึ่งต่อ
ให้จนมั่นใจ
C ข้างเดียว
สดใหม่ไว้ใจเขาได
นะฮะ แล้วอีกเส้นหนึ่งมันจะต่อ C กับไฟนะฮะ
้
C กับไฟนี่นะครับมาดูที่ตรงไหม
คัดไซส์ด้วยใจทุกฟอง
เนี่ย C ข้างเดียวนี่ต่อ C อย่างเดียวแสดงว่าเป็นอันนี้
ไข่ไก่เขาดีร้านนี้แน่นอ
นี่ นะ แล้วก็อันนี้ต้องจ้ำกันนะเป็นเข้าไฟ
น
นะ
ไม่สดทุกฟองได้ลองจะติดใจ
นี่ นี่ นะเหลืองฟ้า เหลืองฟ้าฮะจ้ำกันเข้าไฟนะก็คือกดดัน กดสตาร์ทเนี่ยปลาย
หากนั่งรถมา
จ้ำกันแล้วก็เข้าไฟ จ้ำกันเข้าไฟ
ด้านขวา เป็นซอยวัดใหญ่
อันนี้เป็น เข้า C ข้างหนึ่งเข้าไฟข้างหนึ่งเข้าคอยหนึ่งนะ
อยู่ด้านซ้ายไหม
ก็ดูอันไหนนี่นี่
ติดป้าย รถเมล์
มานี่นะเข้า C ข้างหนึ่งนะ ข้างหนึ่งก็เข้าคอย
ไข่ไม่สดทุกใบ
นะตามนี้เข้าคอยข้างหนึ่งก็เข้าไฟ
ใส่ใจเพื่อคุณ
อันนี้จะกลับหลังเราจะกลับหลังทำไงครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนทางหมุนนะ เปลี่ยนทางหมุนนะครับเราก็แค่สลับ อันนี้ก็ได้เนี่ยกดสตาร์ทเนี่ยง่ายๆนะ
ร้านขายไข่ในบางปรากฏ
เอา C เนี่ยออกตัดตรง C เนี่ยออกย้าย C มาไว้ตรงนี้
โปรดกดไลค์ให้หน่อยนะ
แล้วก็ย้ายอันนี้
ผมขายอยู่ตรงปากซอย
ไว้อันนี้นะฮะ แค่นี้นะคือตัดตรงสาย C เนี่ยนะครับสลับกันนะครับก็คือเอา
ร้านน้อยน้อยปากซอยม้าเมือง
C เนี่ยออกนะฮะ
ไข่สดป้ายสีแดงตรงนั้นตรงข้ามซอยวัดใหญ่
เอา C เนี่ยออกอ่ะ นี่นะนี่สาย C ตัดออกอันเนี้ยตัดออกนะฮะ แล้วเราก็ไปเอา C อีกข้างหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่า
เดินตรงเข้ามาข้างในกันได้เล
เส้นไหนนะครับอีกข้างหนึ่งนี่ก็จะเป็นอันนี้ ที่จ้ำกันเนี่ยข้างที่มันจ้ำกันเนี่ยนะฮะเนี่ยอันเนี้ยนะฮะแต่เราไม่รู้ว่าเส้นไหนคือ C นะเราต้องวัดก่อนนะครับเราต้องวัดก่อนเราวัดยังไง
ย ไข่สดร้านเรานั้นเอามาจากฟาร์มตามวันที่ไก่ไข่มาตอนไหน
ตัดออกไปเลย นี่นะ นี่คือกดสตาร์ทนี่คือกดสตาร์ท อีกข้างของมันก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละนะครับอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าเส้นไหนเราก็ตัดออก
ก็ส่ง มาให้เล ย
เหมือนกันนะฮะเราก็ตัดออกเหมือนกันนะ
ไข่เราสดจริง
นี่
ไข่เราสดจริง
ครับตัดออกเหมือนกันนะเส้นไหน
ไข่เราสดจริง
เนี่ยเราก็ต้องวัดมันก็ต้องมีเส้นหนึ่งที่ขึ้นคู่กับสีแดงเนี่ยนะเส้นไหนขึ้นคู่กับสีแดงเนี่ยแสดงว่าเส้นนั้นแหละคือกดสตาร์ทนะ
จ๊ะ เรื่องไข่ไก่ไว้ใจแฟนเอ
อ่ะสีเหลืองกับสีฟ้านะเอาสีฟ้าก่อนนะ
ตรวจเช็ค ให้จนมั่ ใจ
198 แสดงว่าคู่นี้คือกดสตาร์ทนะอันนี้ต้องไม่ขึ้นนะ
สด ไม่ไว้ใจเขาได
นี่ต้องไม่ขึ้นไหมต้องไม่ขึ้น
้ คัดไซส์ด้วยใจทุกฟอง
อันนี้คือกดสตาร์ท นี่ง่ายๆแค่นี้เลยนะฮะเราก็เอาสีฟ้าเนี่ย
ไข่ไก่เขาด
ไปไว้ที่ C แทนนะครับนี่ไว้ที่
ีร้านนี้แน่นอน
C แทน สีฟ้าไปไว้กับ C แทนนะฮะ
ไม่สดทุกฟองไม่ลองจะติดใจ
ก็คือตัดตรงนี้ออกเอาอันนี้ไปไว้ตรงนี้เอาตรงนี้นะฮะย้ายมาไว้ตรงนี้แทนแล้วเดี๋ยวเอาอันเนี้ยไปจ้ำคู่กับอันนี้แทนนะแล้วก็เข้าไฟ
หากนั่งรถมา
สีแดงนะครับตอนแรกอยู่กับ C นะตอนแรกสีแดงเข้า
ด้านขวา
C อยู่
เป็นซอยวัดใหญ่
เปลี่ยนเป็นสีแดงเอามาเข้าคู่กับสีเหลืองแทนสีฟ้าเมื่อกี้นี้นะครับ
อยู่ด้านซ้ายไง
คือสลับคอยนั่นเองนะ
ติดป้ายรถเมล์
แล้วก็เข้า C เข้าไฟนะเข้าไฟ
ไข่ไม่สดทุกใบใส่ใจเพื่อคุณ
นะครับ ก็ตามนี้นะฮะตรงนี้
แบงค์
นี้
ร้านขายไข่ในบ้านปลากด
ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะฮะ
โปรดกดไลค์ให้หน่อยนะ
ครับอย่างนี้ ครับแล้วก็อันนี้มาเข้านี้แทนนะฮะ
ผมขายอยู่ตรงปากซอย ร้าน
นี่ครับจะเป็นอย่างนี้แทนนะครับนี่
น้อยๆปากซอยม้าเมือง
ก็จะเป็น L N นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น
ไข่สดป้ายสีแดงตระหง่านตรงนั้นตรงข้ามซอยวัดใหญ่
N แทน นะก็คือสลับ ตัวนี้นะฮะ เท่านี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยครับ
เดินตรงเข้ามาข้างในกันได้เลย ไข่สดร้านเรานั้นเอามาจากฟาร์มตามวันที่ไก่ไข่มาตอนไหน ก็ส่ง
ลมขึ้นด้านบนแล้วนะครับเมื่อกี้ลมลงข้างล่างนะอันนี้ลมมาขึ้นด้านบนแทนนะครับ
มาให้เลย ไข่เราสดจริง ไข่เราสดจริง ไข่เราสดจริงจริงจริงนะจ๊ะ
เป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับเสร็จ
เรื่องไข่ไก่ไว้ใจแฟนเอ